ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria Calamity Mod EP ที่ 18 นะผมแล้วก็รู้สึกว่าของมันจะย้อนไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปหาใหม่ก่อนแล้วกัน มีคนมาบอกว่าให้ผมซูมเข้าอีกนิดนึงใช่ไหมประมาณไหนดีทุกคนเอาประมาณนี้แล้วกันได้ไหมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนเวลาตีบอสอะไรอย่างนี้ผมก็จะซูมออกเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะยังไงอะจะเล่นลำบากนิดนึงครับเล่นจอใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นรอบนอกเนาะโอเคเห็นไหมว่าของเรามันไม่ครบอะที่จริงมันจะมีอยู่9ใช่ไหมล่ะอันนี้มันมีอยู่7อันนะครับเหมือนจะขาดอะไรไปนะไม่รู้เหมือนกันแฮะเดี๋ยวผมไปหาคืนก่อนแล้วกันนะครับผมแป๊บเดียวแล้วก็อันนี้ใช่ไหมเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็มีครบแล้วนะเมื่อกี้ผมนับ7นะครับผมที่จริงมันมี8นะนับผิดโทษทีแล้วเราก็เก็บไปเลยครับผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเวลาเก็บก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน part นี้โดยที่เราจะเอาเจ้า Life Fruit อันนี้เนี่ยไปถามไกด์ดูนะครับเพราะว่ามันสามารถทำ max เลือดได้แล้วใช่ไหมมีคนบอกผมแต่ว่าผมไม่รู้นะครับผมก็คือผมคิดว่ามันน่าจะต้องแบบลงไปหาไอ้เจ้าตัว Ectoplasm อะไรนั้นก่อนนะครับนี่นะครับผมสามารถทำ Blood Orange ได้แล้ว1อันนะครับผมแล้วก็ไอ้ Miracle Fruit เนี่ยก็ต้องใช้ Life Alloy นะครับเดี๋ยว Life Alloy เดี๋ยวเราค่อยไปหาเนาะโอเคเดี๋ยวมาทำ Blood Orange กันก่อนครับก็ต้องใช้ต้องใช้ Blood Orb ด้วยแล้วก็ใช้โอเคน่าจะจำได้มั้งแล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บโอเคครบแล้วนะผมไปกลับทิ้งไอ้ที่ไม่จำเป็นออกไป โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาครับเป็นอันนี้เลยนะครับได้แล้วนะผมโอเคก็มันจะบวกแม็กเลือดให้เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนนะผมขอไปอ่านเท่าไหร่เนี่ย25หรือเปล่าเลือดเราจะกลายเป็นสีส้มใช่ไหม ปึ๊บ ดูวิเจ๋งมากเลยเลือด600กว่านะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะโอเคนะครับตอนนี้เราได้ของเพิ่ม max เลือดมาแล้วอันนึงเดี๋ยวเราจะไป dungeon นะครับผมเพื่อไปหาเจ้า Ectoplasm นะครับนะ ส่วนวิธีการหาเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้เจ้าเขาควายของผมนะครับผมหรือเรียกว่า Battle Cry เพื่อเพิ่มจำนวนให้มอนมันเกิดเยอะๆนะครับผมจะได้แบบฟันมอนยับเลยนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึง dungeon แล้วผมขอลงไปข้างล่างอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยทำการเรียกมอนเนาะทีเดียวผมซูมประมาณนี้แล้วกันนะซูมเข้ามานิดนึงนะครับไม่ว่ากันใช่ไหมก็ยังพอเห็นอยู่ใช่ปะก็คนดูขอมานะครับผมก็จัดให้นะครับบางคนเขาไม่เห็นเนาะเพราะว่าแบบอาจจะดูในมือถือผมก็ลองไปดูละมันจะเล็กไปนิดนึงนะครับมันจะดูยากเนาะ เดี๋ยวตีเอาไอ Ectoplasm มาแล้วตัวแรกครับผม สวยเดี๋ยวผมจะไปเรียกตรงโอ้ยยูไอเดี๋ยวโอ้โหบลี นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโบลีเหรอโบลีเหรอนึกว่าบุสลีขอแป๊บนึงเพื่อนขอแป๊บนึงได้ไหมจะขุดกับดักตรงนี้ออกโอ้ได้ Ecto Blood มาด้วยอันนี้รู้สึกว่าจะแปลงเป็น Ectoplasm ก็ได้นะครับโอเคค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็วิหอกนี่ครับต่อได้นะครับเราจะเก็บไว้แล้วก็ Paladin เดี๋ยวก่อน Paladin มันอยู่ตรงไหนวะขอดูดเลือดขอดูดเลือดหน่อยขอดูดเลือดหน่อย ดูดยับเอาหายไปแล้วเราได้ทาบิมาแล้วนะผมแดดพระเจ้านะครับอันนี้เป็นหนึ่งในของแดดนะครับผมเดี๋ยวรอผสมเลยได้ยา hunter พอดีกดเลยครับผมจังหวะนี้แล้วก็ทำการ summon ออกมาเยอะๆ โอ้โหมานู่นแล้วมานู่นแล้วมันจะนัวเนียเกินไปไหมโอ้โหโอ้โหติด slow ติดเจาะเกาะอีกติดทุกอย่าง ติดทุกอย่างขอปิดก่อนรู้สึกจะไม่ไหว โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รู้
โอ้โห เอ้ยโดนไรโดนไรทำไมเจ็บจัง โดนไรโดนค้อนโดนค้อนโอ้ยโอ้โหใจเย็นเพื่อนลงมาก็เอาเลยนะเห็นไอ้ที่มันอยู่ใต้ตีนผมปะมันจะบอกแบบเอ้ยเดี๋ยวปิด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 มันจะบอกแบบว่าอะไรอะตำแหน่งมอนนะครับผมดูดิตำแหน่งมอนตำแหน่งมอนโอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง ฟันตายในกำแพงไปให้เธอใจเย็นๆแล้วลองฟังฉันสักหน่อยได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวก็ต้องขอฟาร์มสักแป๊บหนึ่งละกันนะผมทุกคนน่าจะได้เห็นประสิทธิภาพของมันแล้วว่ามันเรียกมอนเยอะขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับผมโอเค
A few moments later.
โอเคนะครับเดี๋ยวจะเอา Paladin ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายละกันโอ้โหโอ้โหดูมันปาค้อนดูมันปาค้อนตีตรงนี้ได้ครับผมเดี๋ยวผมตีตรงนี้แหละนี่ไง Paladin drop อะไรไหมโอ้โหไม่ drop ครับผมเดี๋ยวรอฟาร์มใหม่แล้วกันเราไม่ต้องฟาร์มใหม่ก็ได้นี่ทุกคนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะมีตัวที่ขาย monster rare อยู่นะครับถ้าเราฆ่าได้นะนี่ไงครับผม only usable at night or underground นะครับใช้ในตอนกลางคืนหรือว่าใต้ดินเท่านั้นนะเดี๋ยวเราจะลองใช้ตอนกลางคืนตรงนี้นะครับลากมันออกมา โอ้อยู่ข้างบนนะผมอยู่ข้างบนมาดิ ได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมจง drop มาให้ข้าซะจง drop มาให้ข้าซะโอ้ยโอ้ยตีแรงนะเราตีแรงนะเราโอ้โหทำไมมัน drop ยากอย่างนี้เฮ้ย โอ้โหกว่าจะ drop ทุกคนผ่านไปกี่ตัวก็ไม่รู้โอ้โหไม่มีดวงเลยอะไรเนี่ยสงสัยใช้ดวงตอนตีบวกของไปหมดแล้วนะครับผม <laughs> มันก็เลยไม่ drop นะเดี๋ยวเราทำไอ้นี่ก่อนดีกว่านะผม Master Ninja Gear นะครับนะ ก็จะเหมือนใน Johnny N นะครับผมMaster Ninja Gear ฟึบเดี๋ยวเราจะมาใช้แทนไอ้เจ้าตัวผ้าพันคอเราแล้วนะผมเพราะว่ามัน dash ได้ไกลกว่านะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมี dodge attack ด้วยนะครับซึ่งมันดีกว่าเยอะเลย accessory พวกนี้ก็ถ้าใครอยากได้นะครับมันก็อยู่ในอันนี้นั่นแหละอยู่ในอะไรนะไปหาใน dungeon พร้อมกันเลยนะครับมันก็จะค่อนข้างจะแบบดีหน่อยนะอันนี้ก็มัน drop จากไอตัวหมาป่าเนาะ Moon Charm อันนี้นะครับไอ werewolf อะแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นหนังสืออันนี้นะครับผม Rage of the Ancient นะครับนะ damage 46นะครับผมการโจมตีของมันก็มันจะตีทิ้งไว้แบบนี้นะครับแล้วก็กระจายออกไปนะครับนะ แล้วก็ถ้าเราเรียกอีกเนี่ยอันเดิมมันจะหายไปแล้วก็เปลี่ยนที่ใหม่นะครับผมมันก็จะกระพริบอยู่อย่างนี้แหละแบบปวดหูเลยส่วนไอ้เจ้า Paladin Hammer ของเราเนี่ย damage อยู่ที่111นะครับผมการโจมตีมันจะเป็นตีไปอย่างนี้นะระยะมันจะประมาณนี้นะผมมันสามารถรวมกับค้อนอันเดิมของเรานะครับไอ้ PWNH Hammer เนาะแล้วก็รวมของพวกนี้นะครับกลายเป็น Fallen Paladin Hammer นะครับจะบอกว่ากลายเป็น Scoria Bar อันนี้ต้องไปขุดนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องตีบอสโกเลมนู่นแหละทุกคนแล้วเราก็จะเอาค้อนนี้ไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวอะไรนะ Ecto Blood 300 กว่าอันของเราเนี่ยมันจะทำอะไรได้นะผมนี่นะมันจะสามารถรวมเป็น Ectoplasm ได้นะผมแต่ว่าไม่ต้องใช้อยู่3อันนะครับนะซึ่งมันก็ต้อง รวมแบบว่ารวมหมดเลยละกันนะครับผม ปึ๊บ Ectoplasm 192นะครับจังหวะนี้ แล้วก็อู้ Marksman Bow เหรอ เป็น donor item อีกแล้วนะผม ของจากผู้พัฒนาใช่ไหมเอ่ย ก็น่าจะยิงอะไรไม่รู้ตามหลังใช่ไหม อู้เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน โห โอ้โห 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 ถ้าเป็นธนูไม้เนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรนะ ไอ้เจ้าตัวอะไรนะ ลืมชื่อละ Jester นะครับผม Jester Arrow นะ ไอ้ลูกธนูอะไรนะ ลูกธนูไอ้ Fallen Star นะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดของออกเปลี่ยนสายนิดเดียวก็พอนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบง่ายนะ เออ ไอ้ที่ผมมีน้อยเลยเนี่ย ก็คือ Essence of Sunlight นะครับผม Sunlight ผมมี 8 นะครับ ส่วนไอ้ที่เยอะๆเลยเนี่ย ก็จะเป็น Essence of Ilium นะครับ เออ แล้วก็ลองมาก็เป็น Chaos นะ Ilium มันเยอะเพราะว่าผมไปไอ้นี่มั้งตกปลานะครับผม ก็ถ้าเกิดเอามา craft กับ Ectoplasm เนี่ย มันจะกลายเป็น Core of Chaos Core of Sunlight แล้วก็ Core of Ilium นะผมก็มันจะเป็นของแต่ละแบบนะครับ craft มาแบบนี้ แล้วก็เอา 3 อันเนี้ยมารวมกันนะครับ จะกลายเป็น Core of Calamity นะครับผม น่าจะใช่ใช่ไหมปึ๊บแบบนี้นะครับผม แล้วก็ไปรวมที่ไหนเอ่ย อ๋อ ไม่ต้องใช้ไอ้นี่อีกนะผม ใช้อะไรนะ Scoria Bar อีกแล้วนะผม เออ ไอ้ Scoria Bar นี่แบบนะ ถ้าได้มันมานี่คือแบบโคตรจะดี โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นสายเวทนะครับ เดี๋ยวผมจะ craft ไอ้เจ้า Tears of Heaven มานะครับผม ก็ใช้ของไม่ยากนะครับ ใช้ Water Bolt ใช่ไหมโอเคนะครับผม แล้วก็ใช้หนังสือไอ้ต้นเกมเรานะครับผมที่มันผสมเป็นอะไรนะ ไฟกับน้ำแข็งนะครับ ได้มาแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็น ติดมาเป็น Manic นะครับผม Tears of Heaven นะครับนะ damage อยู่ที่ 60 นะครับ ตอนนี้ การโจมตีของมันจะเป็นยังไงเอ่ย โอ้ สุดยอด โคตรเท่ แต่ drain mana เราหมดเร็วมากทุกคน ปึ๊บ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 โอ้โห โคตรเวอร์ เดี๋ยวผมขอหาของอย่างอื่นก่อนนะผมไม่รู้ว่าจะมีของเวทอะไรน่าสนใจอีกไหมนะครับนะ อู้ทำของได้ ตอนนี้มีaccessory ใหม่มา 2 อันนะครับ ที่เราสามารถ craft ได้ตอนนี้นะผม สองอันนี้ แล้วก็มีของเวทอันนี้นะครับผม ของเวทที่เป็นคาถานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลย
A few moments later.
โอเคนะครับผมของผมก็หาครบเรียบร้อยนะ โอ้ใช้เวลาหาค่อนข้างนานเหมือนกันนะผม เดี๋ยวกลับไป cancel event แล้วก็ไป craft กันละ โอเคครับที่ Ice Machine นี่นะครับผมก็จะได้มาแล้วนะครับผมนะ เป็นCrystal Flare Staff นะครับผมได้มาอยู่ที่ 49 นะในตอนนี้นะครับผมนะ ก็ โอ้อ๋อ มันจะยิงเหมือนดวงวิญญาณออกไปแล้วก็ระเบิดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนมาเป็นสายเวท แล้วก็เดี๋ยวไปหาของแป๊บหนึ่งนะผมหา accessory นะ เดี๋ยวเราจะเอามา craft เป็นของเวทกัน โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นของสายเวทของเราที่มีในตอนนี้นะผม ก็จะมีไออันนี้นะผม Celestial Emblem นะครับนะ แล้วก็Celestial Cup แล้วก็เป็น Mana Flower นะครับ จะเป็นของเวท 3 อันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปเลือกใส่ดูนะครับ แล้วก็ถ้าจะทำของแท้งเนี่ยมันจะมีอีกอันนึงนะผม อันนี้มันจะออกแนวแบบเน้นแท้งนิดนึงนะ ผมว่าไม่น่าจะนิดนึงแหละ คือแบบมันบวก defense ให้เยอะมากนะผม ถ้าใครอยากเล่นแบบถึกๆ ก็เล่นเซตนี้นะผม ก็ไม่ต้องใช้ไอ้นี่ด้วยนะครับ Frozen Turtle Shell นะครับเป็นไอ้นี่นะครับผม มันชื่อว่า Frigid Bulwark หรือเปล่า น่าจะประมาณนี้นะผม เออ มันจะบวก defense ให้ 8 นะครับ ถ้าเกิดว่า เลือดเราต่ำกว่า 25% เนี่ยมันจะได้อะไรนะลด damage อีก 25% ประมาณนี้ใช่ไหมถ้าผมแปลไม่ผิดนะก็มันจะบวกไอ้ทีมของเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายคนแล้วก็กดทีมนะแล้วก็ต้าน knockback ด้วยนะครับผมอันนี้จะออกแนวแบบเน้นถึกนิดนึงนะ ก็ใครอยากเล่นถึกก็เล่นเซตนี้นะผมคิดว่า damage อาจจะไม่แบบแรงมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นชุดเกราะแบบสายที่แบบว่าบวก balance อ่ะทุกคนเข้าใจคำว่าบวก damage แบบ all damage ไหมมันไม่ได้บวกเน้นแบบสาย magic สายอะไร range อะไรประมาณนี้นะครับผมน่าจะเข้าใจนะนี่ครับผมเอาเทอร่าเรไปด้วย เดี๋ยวไปทำการตีบวกเทอร่าเรสักหน่อยนะครับนะยังไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวเราจะ craft ไอ้ Master Ninja Gear ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากดูนานกว่านี้อีกนะครับผมก็รู้สึกว่าคลิปจะสั้นไปอย่างนี้หรือเปล่าถ้ามันสั้นไปเดี๋ยวผมจะ จัดให้แบบจุใจไปเลยนะครับผมแบบ combo set ไปเลยนะกลัวว่าคลิปมันจะยาวที่ไหนได้แบบคนดูบอกว่าคลิปสั้นนะครับโอเคงั้นจัดไปนะครับผมอย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวทำเป็น Stasis Ninja Belt นะครับผมก็ต้องใช้ โอเคของประมาณนี้จำไม่ได้ก็กด F ขึ้นมาแบบนี้นะครับนะง่ายดีโอเคของครบแล้วนะครับแล้วก็ถอดอันนี้ออกมาฟึบไปที่ ทั่งเหรอไปที่ทั่งใช่ไหมฟึบออกมาได้แล้วนะผมติด Magnetic มาให้ด้วยนะผมเป็น Stasis Ninja Belt นะผมนะ Master Ninja Gear ที่แบบเวอร์ชันที่แบบอัปเกรดผสมของมานิดนึงนะผมโอเค ผมทำการวางหีบลงไปอีกชั้นหนึ่งละนะผมมันจะได้แบบว่ามีหีบไว้เก็บของเยอะๆนะครับนะผมชอบวางแบบนี้มากกว่านะครับเท่ดีนี่ไงทุกคนมันจะต้องใช้อันนี้ครับนะครับไอชุดก่อนเนี้ยที่เราเคยพูดถึงแต่ว่าเรายังไม่ได้ craft นะครับนะอ๋อเสื้อเหรอเสื้อต้องใช้ไอ้ดอกไม้อันนี้นะผมได้แล้วนะผมเป็น Obsidian Rose อันนี้ที่มันจะ drop จากไอ้เจ้าตัว Fire IMP นะครับเดี๋ยวโอเคตัวติดก็ครับออกมาฟึบ ก็จะเป็น Brim Flame Set นะครับผมโอเคใส่เข้าไปฟึบเดี๋ยวเราจะไปกันที่ jungle นะครับผมลืมแป๊บนึงนะใช้น้ำยา warp ไปเลยละกันนะครับโอเคใช้อันนี้แล้วก็ warp อุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเล่น warp เข้าข้างในเลยนะครับผมโอ้โหเอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันeasy นะครับผมโอเคครับผมชิวๆไปตีบอสตัวนี้ไม่มีอะไรเยอะนะผมขอเปิดเพลงหน่อยละกันนะ โอ้โห easy มากเลยตัวนี้ ตอนแรกกะว่าจะไม่โดนสักดอกแล้วนะทุกคน โอ้โห มาโดนดอกสุดท้ายนะครับ จะ no hit ให้ทุกคนดูซะแล้วนะเนี่ย เอาจริง โอเค เดี๋ยวผมตีให้มันหมดหมดไปก่อนละกันนะครับผม
A few minutes later.
โอเคนะครับ หมดแล้วนะที่ผมมีนะครับนะ แต่ว่าวิอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ บอก mana ให้100เลยเหรอ โอ้โหโอ้โคตรดีนะครับผม ผมอยากตีอีกอ่ะ มันแบบมันตีมันดีนะครับผม แล้วก็ตีง่ายด้วย เดี๋ยวผมไปหาของก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดหีบรัวๆเลยนะครับผม เออ เปิดถุง เปิดถุงพูดผิด แล้วก็รอขายที่ไอ้นี่เลย โอเคนะครับ ของเยอะมาก แล้วก็เนี่ยผม เราได้สิ่งนี้มาแล้วนะผม เป็น เดี๋ยวก่อนไปดูข้างนอกนะครับ เป็น Pip-Boy 3000 นะครับผม ที่ผมบอกว่า เออ มันจะรวมกับไอ้นี่ได้นะผม รวมกับ cell phone ของเรานะ อันนี้มันเป็นของ mod Alchemist NPC นะผม เดี๋ยวรวมไอ้นี่ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงอันอื่นนะ เออ แล้วก็ได้ Essence of Sunlight นะครับผม อันนี้ได้มาเยอะมากเลยนะ ได้มา 123 ครับ โอเค รู้แล้วว่าฟาร์มจากไหนนะครับ ตอนนี้ น่าจะ craft ได้แล้วใช่ไหมเรียบร้อยครับผม craft เป็น Pip-Boy 4K นะครับผม โอ้ เนี่ยผม Alchemist Pip-Boy Teleportation Menu ใช่ไหมอันนี้ คลิกขวาละกันนะครับ ลองดูสิ โอ้โหโอ้โห โคตรสะดวกทุกคนโอ้โหและ delay น้อยลงมากนะครับ ดูนะ โอ้โห โคตรเจ๋งเลยนะผม โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปลี่ยน hotkey ใหม่นะผม โอเค ที่แน่ ๆ เลยก็คือเราได้ Pixel แล้วนะครับ ซึ่งมันสามารถขุด scoria ore นะครับ มันบอกข้างล่างอยู่นะครับนะ เออ can mine scoria ore เห็นไหม เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปซัดไอ้ ravager เดี๋ยวเราจะไปขุด scoria ore มากันนะครับผม บางคนบอกว่ามันสั้นไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ EP นี้แบบ เออ แบบจุใจไปเลยนะครับผม แล้วติด Legendary มาด้วย pickaxe กูอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขุด scoria ore โดยใช้ pickaxe ของเรานี่แหละนะครับนะ โดยที่เราจะไปที่ เอาอันนี้ปุ่มนี้ซ้ำอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ backslash นะผม เอา backslash ก็ได้ โอเค น่าจะได้ใช่ไหมโอเคนะครับ ใช้ backslash ละกัน เดี๋ยวเราจะไปที่ ocean ด้านซ้ายนะครับผม นี่นะผม ไอ้ scoria ore ที่เราเจอตอนแรกๆนะครับนะ นี่ครับผมหน้าตาอย่างนี้เลยนะ ถ้าอยู่ด้านใต้ก็มีโอกาสโดนไอ้ไฟที่มันแบบหยดลงด้วยเห็นไหมเออ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมขุดไปได้จำนวนหนึ่งละกันนะครับ โอเค เออ ทุกคนดูดิ มันไม่ได้มาขุดได้อย่างเดียวนะ มัน drop จากมอนด้วยนะครับ เออ เห็นไหมเห็นไหมค่าย Devil Fish อ่ะ มัน drop ด้วยนะครับ สบายกูเลยทีนี้ฆ่ามอนเอาก็ได้ ไม่ต้องไปขุดก็ได้นะครับผม เออ ถ้าใครแบบอยากบวกมอนนี่ก็บวกมอนเอานะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เลือดเลือดลดรัว
A few moments later.
ๆก็ได้ scoria ore มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมด 458 ก็เยอะแล้วนะผม โอเค เอาไปเลยนะครับผมนะ ได้มา 91 นะครับผม โอเค ค่อนข้างจะดีเลย โอ้ทำ Sigil of Calamitas ได้แล้วนะผมเป็นของเวทอันใหม่นะ ไม่ใช่ของเวทแหละ เป็น Accessory นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำ Accessory ใหม่นะครับผมนะ โอเค ตอนนี้ของครบเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่านะ เนี่ยผมก็จะ craft เป็น Sigil of Calamitas ได้นะครับนะ มันจะบวก 15% damage เวทนะครับ แล้วก็ลดการใช้ mana 10% นะครับนะ จากนั้นก็มันจะบวก max mana ให้อีก100นะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปฟึบโอ้ mana 400 mana 400 นะครับตอนนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันทำเลือดได้อีกนี่ทุกคนใช่ไหมของดีเลยนะครับผม เป็นเลือดเขียวนะรอบนี้จึ๊บ เราก็จะเอา Living Shard มาผสมกับ Plenty Must หรือเปล่าเอ่ย มันจะได้เป็น Life Fruit ออกมานะครับผม โอเค ก็เราก็ craft มา 5 อันก็พอ เพราะว่าถ้าเราจะใช้อีกเนี่ย เดี๋ยวเราค่อย craft เพิ่มนะครับ โอเค Life Alloy ก็ใช้แร่ Cryonic Perennial นะครับผม แล้วก็ Scoria นะ รวมกันนะครับผม เราก็จะได้มาอย่างละอันนะครับ ใช้อย่างละอันรวมกันก็จะได้อันหนึ่งนะ คิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับผม เอาไอ้ Living Shard มาอีก 10 ตรงนี้ก็นี่ครับผมเป็น Miracle Fruit นะครับนะ ก็มันจะทำการบวก max เลือดให้อีก 25 นะผมใช้ไปฟึบ เลือดเราก็กลายเป็นสีเขียวนะผม โอ้โห สีสวยจริงๆเลยอะครับทุกคนเดี๋ยวทำค้อน Paladin ให้ดูหน่อยละกันนะผมเป็นที่ผมบอกนะ เป็นอะไรนะ Fallen นะผม Fallen Paladin Hammer ปึ๊บได้แล้วนะผมเป็น Fallen Paladin Hammer ครับอยู่ตรงนี้นะครับนะ damage ตอนนี้มันเป็น109นะผมเพราะว่าผมเล่นสายเวทนะ ดูตรงนี้มันจะเป็น109นะครับโอเคครับมาเลยก็พอมาอยู่ในตัวติดโอ้โหติด Godly โอ้โหไม่ต้องไปตีบวกแล้วครับ damage อยู่ที่125นะครับผมก็ โกงกว่าเดิมอีกนะครับ ขอลอง test หน่อยละกันโอ้โหโอ้โหโกงโกงแบบโกงจัดๆนะครับค้อนนี้โกงแบบโกงจัดๆนะครับทุกคนโอเคนะครับอย่างต่อไปเราจะทำเป็นปีกใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่หีบโซเราอยู่ไหนละ นี่นะผมเราจะทำเป็นปีกของไอแร่ Scoria นะครับนะมันชื่อว่า Hadal Mantle หรือเปล่าโอเคนะผมใส่เข้าไปแล้วก็ถอดผ้าคลุมออกสิเฮ้ยมันเข้ากับชุดมากเลยนะบินเป็นไฟด้วยนะทุกคนดูดิ ปึ๊บโอ้โหเท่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 อยู่เท่อยู่แล้วก็ไอชุดเกราะเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำใหม่นะครับผมโอเคมันจะต้องใช้โอ้โห ใช้ Hellstone นะครับผมรู้สึกว่า Hellstone เราเนี่ยจะไม่มีแล้วมั้งไม่ใช่ไม่มีนะครับมันเหลือน้อยแล้วนะ
A few moments later.
โอเคนะครับขุดมาเรียบร้อยก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับผมไม่ยากแล้วก็ขุดเร็วด้วยนะครับผมนะโอเคอ๋อโอเคเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะครับผมเปลี่ยนเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า Core of Chaos นะครับนะ เนี่ยผมทำชุดเกราะออกมาเลยนะครับนะเรียบร้อยนะครับผม easy มากตอนนี้เราได้ชุดเกราะมาแล้วโอเคเราได้ชุดเกราะเป็น Hydrothermic นะครับผม Hydrothermic Set เราจะใส่เข้าไปเลยมันเป็นสายเวทนะครับปึ๊บเข้าไปเซตโบนัสเดี๋ยวเรามาดูกันก็บวก damage เวท 5% นะครับแล้วก็ลดการใช้ mana 15% นะครับนะแล้วก็จะติดสถานะ Inferno Effect นะครับผมถ้าเกิดว่าเลือดเราเนี่ยต่ำกว่า 50% นะครับผมแล้วก็ สายเวทเนี่ยเวลาเราโจมตีเป็นอะไรนะความเสียหายเวทเข้าไปใช่ไหมมันจะทำการ summon อะไรนะ healing orb ขึ้นมานะครับผมมันจะเป็นแบบเหมือนแบบตีแล้วแบบมันจะมีเลือดตกให้เราไปเก็บอะไรมานี้นะครับผมนะแล้วก็มันจะระเบิดนะครับถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีมันเวลามอนโจมตีเราหรือว่ามีอะไรมาโจมตีเนี่ยมันจะแบบระเบิดสวนไปนะเหมือนเกาะสะท้อนแต่แบบว่าเป็นระเบิดแทนอะไรประมาณนี้ปั๊บค่อนข้างจะโกงเลยนะผมเดี๋ยวเก็บชุดเกราะอันเดิมไปแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โห เครื่องยนต์เราเสียหรือเปล่าเนี่ยฮะรถเสียสตาร์ทไม่ติดเหรอเขาใช้น้ำมันไดเกียวเว้ยโง่โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปตีบอสไอตัว ravager นะครับโดยการที่มันจะต้องใช้ไอ้นี่25 อันหรือเปล่าเดี๋ยวนะหีบโอเคไอ้นี่25นะผมกับบล็อกของ biome มันนะครับนะอีก15บล็อกนะครับ หรือว่ากูจำผิดวะเดี๋ยวก่อนนะโอเคนะครับผมจำผิดนะมันต้องใช้ไอ้ solar tablet fragment 15นะครับแล้วก็ lizard brick อีก25นะครับผมมันจะเป็น dead whistle ออกมานะครับผมมันจะเป็นตัวเรียก ravager นะครับผมsummon ravager ออกมาก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับว่าไอ้บอสนี้เนี่ยมันจะเฟี้ยวเงาะขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะเก็บน้ำยาก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาตีบอสกันเลยว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับผมไปกันเลย โอ้โห สุดจัดเลยนะครับบอสตัวนี้คือแบบมันโหดกว่าแต่ก่อนมาก ทุกคนผมจะบอกให้แต่ก่อนมันไม่เวอร์ขนาดนี้นะครับ มันไม่แบบคือตอนที่มันเข้าร่างที่มันแบบว่าเลือด60,000นะทุกคนเห็นไหมมันไม่พุ่งอย่างนี้เลยนะ แต่ก่อนอะแต่ก่อนแบบมันกากกว่านี้เยอะปรับใหม่มานี่แบบเอาสะบัดเสียวเลยอ่ะเปิดดูแล้วกันFleshy Geode เหรออันนี้ right click to open โอ้นี่ไงทุกคนที่ผมบอกอ่ะเออมันจะ drop ไออันนี้ออกมาด้วยนะครับ โอเคเลย คือมันจะ drop แร่ที่เอาไว้ทำ life alloy นะครับ แร่ไอพวกนี้นั่นแหละ แล้วก็จะออกมาเป็น flesh totem นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราได้รับ damage เหรอ อ๋อ มันจะเป็นอะไร have enemy contact damage อะไรสักอย่าง อันนี้ไม่ get นะผมแปลไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น blood pack นะครับผม อันนี้มันจะ double เลือดของเราขึ้นมานะครับผม เออ ถ้าเราใส่เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ปั๊บ โอ้โห เลือด1,070นะผม หลายคนสงสัยว่าทำไมมันไม่เป็น1,140นะครับ มันจะเป็นเลือดพื้นฐานนะ มันไม่ใช่เลือดแบบ buff ชุดเกราะนะครับ นี่นะผมก็มันจะได้เลือดมาเป็นพันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะแลกมากับที่เสียแบบช่อง accessory ไปช่องหนึ่งนะผม ประมาณนั้น ก็ถ้าใครชอบเลือดเยอะๆก็เอาไปเล่นนะครับผม อันนี้เป็นแคร็กเนียมหรือเปล่า Cranium Smasher นะครับผม damage 163เป็นของสายร็อกนะครับนะ โอ้โยนไปอย่างนี้นะผมแล้วไงต่อระเบิดไหมอ๋อยังนะครับไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ใช่ยังก็ถ้า stealth เนี่ยมันน่าจะโหดขึ้นนะครับอันนี้เป็นSpike Crack Staff นะครับผม summon ไอ้เจ้าตัวแบบเหมือนในพืชพระซอมบี้อะทุกคนไอ้ที่มันเป็นไอ้ตัวพืชไอ้พืชที่มันเป็นหนามนะครับโอเค ประมาณนี้ แน่นอนว่าผมไม่ตีรอบเดียวแน่ๆนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะไปซัดบอสเพิ่มนะครับเพื่อเอาแร่มาทำ Life Alloy นะครับคลิปนี้เนี่ยผมว่าน่าจะจุใจพอแล้วนะผมมาถึงบอสตัวนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะไปเก็บบอสอีกสักหน่อยนะครับเมื่อกี้คิดนานไปหน่อยโอเค
A few moments later.
โอเคนะครับผมลืมอัดนะครับเมื่อกี้ผมตีบอสนานแล้วก็ผมก็หยุดอัดแล้วทีนี้ผมก็มาอัดใหม่นะครับก็ไม่ได้ไกลมากนะผมก็craft Life Alloy มาแล้วนะครับแล้วก็ craft เป็นเจ้าตัว Blade of Enmity นะครับผมนะไอดาบนี้เนี่ยจะ damage อยู่ที่379นะครับผมคือมัน damage แรงมากนะแต่ว่ามันจะแบบว่าตีแบบตีปกติเลยนะครับระยะก็ประมาณนี้แต่เวลาตีโดนจะเป็นเงี้ยทุกคน ดู แล้วก็ของ drop จาก Ravager ก็เดี๋ยวผมพาไปดูละกันนะครับผมลืมไปเลยอ่ะก็เมื่อกี้ได้เพิ่มมาแค่2อย่างนะครับผมก็ไม่ได้เยอะอะไรนะสำหรับอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเฮอร์เมหรือเปล่าเฮอร์เมเทเมซิสหรือเปล่าประมาณนี้นะครับผมก็เป็นของสายเวทนะครับเวลาตีเนี่ยมันจะเป็นแบบเลือดนะครับเหมือนฝนเลือดนะพุ่งย้อนขึ้นมาจากข้างล่างนะครับอันต่อไปเป็นPrimal Ultimus Cleaver นะครับผมมันที่จริงมันเป็นดาบชื่อว่า Ultimus Cleaver แหละแต่ว่ามันเป็น option เป็น Primal นะครับเวลาฟันโดนเนี่ยมันจะระเบิดแบบ ระเบิดแบบหน้าฉีกเลยนะผมดู โอ้โหโอ้โห แล้วคือเวอร์มากๆนะผมสำหรับดาบอันนี้นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมอัปโหลดคลิปนี้นะครับผมจะทำการสร้างโพสต์ชุมชนให้ทุกคนนะครับไปโหวตว่าอยากให้ผมเล่นเป็นสายไหนมากที่สุดนะครับหลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปนะมันก็จะมีอยู่4สายนะผมก็มี melee range อะไรกับ magic นะผมแล้วก็ร็อกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากโหวตทั้ง4อันเนี่ยก็ผมจะมีโพลอีกอันนึงให้เป็นเล่นสลับสายไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะผมไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ไปนะครับเราจะไปตีเจ้าตัวเพกบริงเกอร์โกเลียสกันนะครับผมนะไม่รู้ว่าอ่านโกเลียสหรือกอเลียสนะครับผมมันเป็นไอตัวนี้นะผมมันคือผึ้งจักรกลใน jungle นะครับผมนะมันเป็นบอสบอสที่จริงตีก่อน Ravager ก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับผมใน EP ที่19ใช่ไหมถ้านับไม่ผิดนะประมาณนั้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมสวัสดีครับบ๊ายบายจับหมู เดี๋ยวเอาไปขายนะครับโอเคไปละ